อ่ะโอเคครับ อันนี้เราไปนู่นเลย แล้วคุยกันต่อนู่นแล้วก็ ถือเก็บภาพไปก่อน
อ๋อมาครับผม
มีโอกาสตรงนี้ดี คือมันเห็นภูมิทัศน์ได้กว้างกว่ากิ่วลม อำเภออำเภอมาอยู่นี่นานยัง
เพิ่งย้ายมา
เพิ่งมา
เนี่ยครับ
สองรอบนี้
ครับ ก็ต้องขอมาทางนี้บอกระบายมาโดยระวังหน่อยเพื่อจะได้สูบไปทำประปาหมู่บ้าน
ใช่
ภาคนี้ก็ไป ครับอันนี้ ต้องหาลงหน่อย
สวยนะใช่
มันจะวิ่งไปที่มันเป็นป่าเยอะ
แต่เข้าทั้งตรงพึ่งม้าได้สะดวก
สักหน่อยผมว่าเติมอีกสักหน่อย เติมอีกสักหน่อย ไอ้เกาะตัวนี้มันใหญ่กว่า ใหญ่ไหม
เกาะใหญ่
เกาะเนี่ย เกาะไง เพราะมันเป็นเกาะมันก็เป็นพื้นที่จำกัดมันก็ไปไหนไม่ได้ไง โอเค ผมก็เลี้ยงสองตัวอยู่ทดลองเลี้ยงนะ นี่ก็เอามาด้วยนี่กำลังสร้างกรงอยู่ จริงๆปริมาณน้ำที่เก็บกักนะครับในปีนี้เนี่ย ตัวเลขดูดีกว่าในรอบปีที่ผ่านๆมานะครับแต่ถึงแม้ว่าตัวเลขจะดีกว่าแต่จริงๆก็เหมือนกับว่าเป็นค่าปกติ ในการที่เก็บกักได้นะครับเพียงแต่ว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมาเราเจอภาวะฝนทิ้งช่วงหรือฝนแล้ง ทำให้การ เก็บกักน้ำของ ทั้งจังหวัดเนี่ย นะครับก็สามารถเก็บกักน้ำใน สัดส่วนได้ประมาณร้อยละ สี่สิบแปด นะครับของความจุเก็บกักทั้งหมด ซึ่งก็ถือว่าเป็นภาวะที่ ค่อนข้างวิกฤตนะครับปีนี้ตัวเลขนะครับผมอยากกลับเรียนพี่น้องประชาชนชาวลำปางว่าตัวเลขการเก็บกักน้ำของ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่สองแห่งอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง แล้วก็อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กทั้งหมดทั้งจังหวัดสามารถเก็บกักน้ำได้ระดับในสัดส่วน เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งค่าเฉลี่ยจะมากกว่ารอบปีที่ผ่านมาซึ่งมีแค่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมก็มั่นใจว่า ขนาดในวิกฤตในรอบปีที่ผ่านมาเราเก็บกักน้ำได้น้อยไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็สามารถบริหารจัดการ นะครับแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตภัยแล้งมาได้เพราะฉะนั้นปีนี้ น้ำดีกว่านะครับเราก็มั่นใจว่าเราก็คงจะใช้แนวทางในการบริหารจัดการในรอบปีที่ผ่านมาเป็นแนวทาง นะครับสามารถ ดูแลทุกภาคส่วนในเรื่องของการใช้น้ำส่วนของพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับ กับภัยแล้งก็จะคงจะต้องแจ้งทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านให้สำรวจ พื้นที่ที่ มีความเสี่ยงซึ่งเราก็จะแบ่งระดับความเสี่ยงออกเป็นหลายๆระดับตั้งแต่เสี่ยงรุนแรง เสี่ยงมากเสี่ยงปานกลางอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็จะเป็นฐานข้อมูลในการที่จะมา บริหารจัดการเพื่อช่วยเหลือและดูแลพี่น้องเหล่านั้น ก็ภายใต้หลักการครับว่ายังไงก็แล้วแต่ น้ำกินน้ำใช้ของพี่น้องต้องไม่ขาดนะครับพื้นที่ที่มีการ เสี่ยงที่จะขาดแคลนน้ำเราคงจะต้องวางระบบในการช่วยเหลือ นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ อ่างเก็บกักน้ำที่เป็นขนาด ใหญ่ที่อยู่ในหมู่บ้านหรือถังน้ำกลางหรือวางแผนแจกจ่ายน้ำ นะครับรวมถึงระบบประปาต่างๆที่มีอยู่ถ้าหากว่า ยังมีข้อขัดข้องอยู่ยังไม่สามารถ ดำเนินการได้อย่างเต็มศักยภาพเราคงต้องมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับเพื่อให้สามารถดูแลแล้วก็ให้บริการพี่น้องได้ในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้นะครับส่วนเรื่องของ การเกษตรนะครับก็คงจะต้องมอบหมายส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงสำรวจเอ็กซเรย์พื้นที่การเกษตรว่ายังมีพื้นที่ไหนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ไม้ผลที่มีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะขาดแคลนน้ำก็คงจะได้วางแผน ให้คำแนะนำกับพี่น้องเกษตรกรตั้งแต่ต้นมือ รวมถึงต้องวางแผนเรื่องการเพาะปลูกพืชในฤดูแล้งด้วยครับทางภาคเกษตรก็คงจะได้วางแผนนะครับให้คำแนะนำกับพี่น้องเกษตรกรและก็มาขึ้นทะเบียนการเพาะปลูกพืชพันธุ์ต่างๆให้เหมาะสมกับ มวลน้ำหรือปริมาณน้ำที่มีอยู่ครับ ปีนี้ถือว่ามวลน้ำเราดูดีนะครับทำให้เรามีความสบายใจมากขึ้น ตัวเลขเฉลี่ยในภาพรวมเนี่ยเกือบจะแตะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ คิดว่าถ้าหากว่าเราโชคดีนะครับ ฟ้าฝนเป็นใจมรสุมอีกสองลูกที่กำลังจะมาหรือจะเข้ามาในถ้าเราได้รับอานิสงส์นะครับ ปริมาณน้ำเพิ่มเติมมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับให้ค่าเฉลี่ย อยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็น่าจะเป็นการดียิ่งครับทำให้เราจะมีความมั่นคงในการบริหารจัดการน้ำได้ดียิ่งขึ้นในปีนี้ครับ